คลิปนี้สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกบ้านเลยนะคะ เราก็พาเข้าสวนมาในรอบหนึ่งเดือน เป็นไงคะ หนึ่งเดือนผ่านไปไวเหมือนโกหก <laughs> กระเทียมนะคะ กระเทียมที่เรามาเสียบมาเสียบมาแซมมายุ่มมาแยมไว้นะคะ นางก็ไม่กลัวหนาวค่ะ กระเทียมเขาก็ขึ้นหมดอย่างนี้นะคะ อย่างนี้เลย เป็นไงคะ ออกทุกกลีบ กระเทียม จะไปทำกระเทียมดอง เราก็กินใกล้จะหมดแล้ว ส่วนที่เป็นคุมคุมหลุมหลุมลุยลุยนี่ก็จะเป็นพริกนะคะ คุมไว้ เผื่อเขาไม่ตาย ชึบ เราก็มาเก็บผักนะคะวันนี้ มือโดนมีดสอย มีดตัดผักขนาดมีดไม่คมยังเข้ามือคนเนาะ ตอนตัดผักนี่แบบไม่คมไม่คม พอโดนมือนี่ไม่เหลือ แดดออกเราเห็นแดดเราก็มานี่ ตัดไปแล้วนะคะตะกี้ ก็เหลือแค่นี้ เป็นไงคะ เราก็เลยเอาใบผักเนี่ยคลุมดินไว้ เพื่อจะเป็นปุ๋ยนะคะ ผักที่เหลือก็จะเป็นกะหล่ำนะคะ ไม่รู้กินได้ขมหรือไม่ขมไม่รู้แต่ที่แน่ๆเราตัดกลับบ้านแล้วเราก็จะแจกวิตามินคุณหนูสักหน่อย ถั่วลันเตาเราสองถุงที่จริงจะออกแบบผึบผลับผึบผลับ รอดจากคุณหนูก็จะเหลือแค่นี้นะคะ นี่ก็จะเป็นผักที่เหลือใบเนี่ย ไปแกงอ่อมได้นะคะ ต้องถอนกระหล่ำทิ้ง ส่วนกระหล่ำก็จะเหลือ สีม่วงก็จะเหลือหัวหนึ่งเอาเก็บไว้ เพราะว่ามันเล็กเกิน หัวนี้ก็จะเอาไว้ไปประกวด <laughs> เอาไว้ไปประกวด หัวนี้หัวนี้ก็จะประกวด ใครที่ปลูกผักได้เล็กที่สุด <laughs> อันนี้กินหมดแล้ว ปีหน้าจะปลูกเยอะสีม่วงอร่อยมาก ไม่คิดว่าจะอร่อย ปีนี้เราลูกลงแค่หกหัว ปีหน้าก็จะปลูกอีกนะคะ <laughs> ก็จะเหลือแต่กระหล่ำ สังเกตดูว่ากระหล่ำที่นี่จะเป็นรูป มีรอยหนอนกินหรือว่าหอยเขาเขาจะกินแล้วเขาก็จะไข่จะขี้ทิ้งไว้เนี่ย เราไม่ได้ฉีดยาไม่ใส่อะไรเลย ใส่แต่ปุ๋ย ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้วัว ซื้อแต่ขี้วัวมาใส่ นอกนั้นก็ปล่อยธรรมชาติลงโทษ <laughs> เราก็ทำการตัดหมดแล้วนะคะ ทั้งบรอกโคลีทั้งกระหล่ำ กระหล่ำอันไหนที่อร่อยเราก็ตัด เหลือไว้หัวหนึ่ง อาทิตย์หน้าค่อยมาเอา นี่นะคะ เพราะว่ากินไม่ทัน นี่เราตัดกระหล่ำเสร็จ ตัดบรอกโคลีเสร็จ ตัดเอ่อดอกกระหล่ำเสร็จเราก็เอาใบทิ้งไว้งี้ให้เขาเน่าเป็นปุ๋ย ให้เขาเป็นปุ๋ยละลายในสวน ก็ได้ได้ปุ๋ยหมัก ค่ะนะคิดเอง อันนี้ เก็บหมดแล้วนะคะบรอกโคลีเรา ส่วนบรอกโคลีอันไหนที่เราตัดแล้วเขาก็จะมียอดแตกขึ้นมาอย่างเงี้ย เราก็จะเก็บยอดกินนะคะ ทีเนี้ยอันเนี้ย ก็จะไปทำอะไรนะ ราดหน้ายอดผักแทนใบคะน้าได้นะคะ อันไหนที่เป็นยอดแตกขึ้นมาเก็บได้เลยเก็บไป เป็นไปผัด ผัดเหมือนผักคะน้าเลยค่ะ อร่อย อร่อยต้นนี้ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนอันนี้ก็ตอนแรกเราก็มาแซมไว้ กระเทียม กระเทียมฝรั่งนะคะ นี่แซมไปทุกจุด ดินว่างตรงไหนฉันเสียบอย่างเดียว กระหล่ำอันนี้มันไม่ห่อเนาะไม่หล่ำเนาะ เราก็จะไม่หล่ำนะคะนี่ หมด หมดฤดูกาลของคุณนะคะ ก็ มีก็จะเหลืออยู่นะคะ แต่ว่าเรากินไม่ทันเราก็ไม่เอากลับบ้าน เอากลับประมาณ สี่หัวห้าหัวแล้ว ตรงนี้ปีที่แล้วก็จะปลูกกระเทียม ก็จะเป็นกระเทียมที่เหลือ ที่เราเก็บไม่หมดเพราะจะขึ้นมา ส่วนอันนี้ ก็จะเป็นคะน้าไทยนะคะ เติบโตได้แค่นี้ คะน้าไทยเม็ดไทยเรา เหลือสามต้นรอด ปลูกยากมากก็ไม่ต้องปลูก ปลูกอะไรที่กินอะไรที่ปลูกง่ายๆง่ายๆ อันนี้ก็จะเป็นถั่วลันเตา ที่เราลงไว้ก็จะเป็นสองถุงอย่างใหญ่เลยนะคะ ก็จะรอดจากเนื้อมือคุณหนูประมาณนี้ค่ะ เนี่ยที่เขากัดกิน อันไหนรอดเขาก็งาม ไม่เป็นไรนะ ก็กินอันไหนที่มันรอด แจกวิตามินคุณหนูมากแล้ว นี่ก็จะเป็นผักชีลาวนะ ผักชีลาวจริงๆเลย หอม ยังหอมได้อยู่ เอาพอไปใส่แกงใส่อะไรเป็นกลิ่นได้อยู่นะ นี่ก็จะเป็นหัว ฟินอกกิ ฟินอกกิ นี่ก็จะเป็นป่าสตรอเบอรี่ของเรานะคะ นี่ ลามออกจนได้เยอะขนาดนี้ นางก็จะไม่ค่อยตายนะ นี่ก็จะ <laughs> ก็เอาไปแกงส้มได้นะ เอาไปแกงส้มได้ ฟินอกกี้นะคะ นี่ ผักที่เหลือในสวน ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าใบมันถ้ามันอ่อนๆก็ ไม่รู้อะเอาไปแกงอ่อมได้ใบมันก็จะไปแทนผักชีลาวได้ ค่ะ ดูที่เป็นรูๆนี่ถ้าฝนไม่ตก จะเป็นรูหนูกิน ถั่วลันเตา กินอย่างเดียวไม่พอขี้ไว้พร้อมเนี่ย เชิด <laughs> นี่ผักโดยรวมของเราปีนี้ก็ผลผลิตก็ ถือว่าดี นี่ก็จะเป็น ผักอะไรที่เกี่ยวที่คล้ายๆกับ ต้นหอมบ้านเรานะ เราก็ไม่งามเท่าไหร่แต่ ถ้าเก็บก็เก็บได้นะคะไปใส่ลาบใส่อะไรเงี้ยแทนผักชีได้ จะประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นกระเทียมที่รอดเหลือจากความหนาว นะคะ เราก็จะกลับบ้านแล้วเราเก็บผักเสร็จแล้ว ผักก็ กินได้มั่งเปื่อยมั่ง เก็บกินเนาะอันไหนที่กินได้ก็กินอันไหนกินไม่ได้เราก็ ไม่เก็บนะคะเพราะมันหนาวแล้ว นี่เราก็เก็บได้ประมาณนี้ เลยกระหล่ำดอกสีเหลืองสีม่วงเขาก็ โดนฝนเขาก็จะกลายพันธุ์เป็นสีซีดๆหน่อย แล้วก็ได้กระหล่ำกลับไปคั้นส้มสองหัว นี่ก็ได้กระเทียม เอากระเทียมไปสี่หัว ใส่ลาบใส่กับข้าว นี่ก็จะเป็นบรอกโคลีที่เราตัดวันนี้นะคะ สำรวจว่ามีหนอนไหม ถ้ามีหนอนก็ แกงหนอนเลยเอาไม่ใช่ <laughs> นี่กระหล่ำ พันธุ์นี้ลองเอาไปชิมดูว่านางจะเป็นยังไง เนาะ นี่ก็สีม่วง ฝนตกเยอะๆเขาก็เลยไม่เป็นสีม่วงนะคะ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกได้ ผักที่สวนเราจะปลอดสารพิษหมดเลย เราไม่ใส่วิตามินอะไรทุกสักอย่างไม่ใส่อะไรเลย นะคะนี่ ผัก สวนเราโดยรวมก็จะเป็นสภาพนี้นะคะ งามไหมคะนี่ ไปแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย นะคะ เจ้าเจ้า ผัก เดี๋ยวถ่าย แคปหน้าจอแป๊บ